ถ้าอยากให้ไปด้วย ถ้าอยากให้ขึ้นไลฟ์เธอก็ต้องพูดว่าอยากให้ขึ้นไปด้วยกันดิแต่ถ้าเธอบอกว่าให้ลงก็คือลงเนาะฉันเป็นคนไม่ซับซ้อนเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เธอบอกให้ลงก็คือลง
เออได้ฉัน
จบเพราะฉันเป็นคนไม่ซับซ้อน
ฉันก็ไม่ซับซ้อนเหมือนกัน
จบบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
จู่ๆก็เหมือนจะมีประเด็นดราม่าเบาๆเกี่ยวกับคู่จิ้นนะคะ อย่างคู่ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์ค่ะคุณผู้ชมคะภายหลังจากที่ทั้งสองคนนะคะออกมาไลฟ์สดด้วยกันนี่แหละ และบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดนะคะเบสเองก็ได้พูดขึ้นนะคะ บอกว่าเธอจำไว้นะถ้าอยากให้ขึ้นไลฟ์ก็บอกว่าขึ้นไปด้วยกันดี ถ้าอยากให้ลงก็คือลงเนาะฉันเป็นคนไม่ซับซ้อนนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนที่สาวเบสกับหนุ่มบิ๊กได้คุยกันนะคะ พูดคุยกันในไลฟ์สดคุณผู้ชมคะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ แฟนคลับเนี่ยก็มีการเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นทั้งมีการบอกนะคะว่ากลัวจะเป็นแค่จิ้นเบสชัดเจนบอสเหมือนไม่จริงใจ ก็เป็นเพื่อนดีแล้วจะคบกันได้นานนะคะ เหมือนบอสอยากลงแล้วนะคะบอสอยากไม่ชัดเจนกับน้องนะ บางก็มีการบอกนะคะว่าเบสอย่าออกตัวแรงนะลูกเป็นห่วงหนูจัง ตอนแรกอยากให้เป็นแฟนกันมากๆ แต่เริ่มกลัวๆอ่ะเหมือนน้องเบสชัดเจนมากนะคะ กลัวน้องเสียใจ สถานะเพื่อนอาจจะดีสุด ที่จริงบอสคลั่งเบสกว่านะคะ เบสคลั่งบอสอีกค่ะ บอสอยากให้เบสไลฟ์ด้วยยาวๆนะคะ แต่บอสปากไม่ตรงกับใจ เบสนางเป็นคนตรงๆนะคะ ดูเหมือนบิ๊กไม่ค่อยชอบผู้หญิงแต่ชอบน้องเบสแบบเพื่อน แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะ จากชาวเน็ตคุณผู้ชมที่มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปอะยังไงเดี๋ยวเราไปชมไลฟ์สดนะคะ ของเบสกับบิ๊กกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
งั้นลงแล้วจะไปแล้วใช่ไหม คือเธอ
ฉันฉันแล้วฉันแบบกลัวเธอแบบไม่นิ่ง กลัวเธอมีภารกิจอีก
ก็ไม่ได้มีภารกิจกันเนี่ยแหละก็ถ้าลงก็นอนดูซีรีส์นั่นแหละ
<laughs> อ้าว
อะไรวะ ก็คือให้ลงใช่ปะล่ะจะได้ไปเธอจะลงไปตรวจงานใช่ไหมล่ะ ฮะ อะไรวะ ไม่เข้าใจ บอสประชด คืออะไรเนี่ย แต่ไหนเธอบอกว่าเธออะเป็นคนที่ไม่ขี้งอนไม่ขี้หึงไม่งี่เง่าไม่อะไรเลยเป็นคนแบบสบายๆแต่เธอพูดเนี่ยประโยคบอกเล่าของเธอมันก็ดูแปลก
ฉันบวาอย่างอีหลีเพราะฉันจะเนี่ยเพื่อนไงอีหลีฉันบวาอย่างอีหลี ฉันแบบเข้าใจไปอย่างเดียวเป็นคนมีทักท่าหน้าที่ก็เป็นอย่างนี้
ๆเนี่ยประโยคมันแปลกๆแล้วอะ อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
ถ้างั้นก็ ก็ลง <laughs> ก็เธอบอกให้ลงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวทั้งสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนดึกๆก่อนถ้าเกิดลงแล้วถ้าเกิดถึงงานก็โทรหาหมานะทุกคนเดี๋ยวให้เบฟดูซีรีส์ก่อนนะ
<laughs>
ยี่หลี
ช่วยไม่ได้ เธอจำไว้นะ ถ้าอยากให้ไปด้วย ถ้าอยากให้ขึ้นไลฟ์เธอก็ต้องพูดว่าอยากให้ขึ้นไปด้วยกันดิ แต่ถ้าเธอบอกว่าให้ลงก็คือลง เนาะฉันเป็นคนไม่ซับซ้อน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เธอบอกให้ลงก็คือลง
เออได้ใช่ไหม
จบ เพราะฉันเป็นคนไม่ซับซ้อน
แต่ก็ไม่ซับซ้อนเหมือนกัน
จบบ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย ให้เราพักผ่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ มันสองชั่วโมงแล้ว
ซึ่งภายหลังจากช็อตดังกล่าวนี้ที่ถูกเผยแพร่ออกไปนี่แหละคุณผู้ชมหลังจากมีชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องนะคะของสาวเบสกับหนุ่มบิ๊กที่มีการบอกแหละนะคะเป็นห่วงเบสว่าอย่าออกตัวแรงนะลูกเป็นห่วงหนูจังที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยคุณผู้ชมต่อมานะคะทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนี้บอสบิ๊กนะคะก็ได้ตอบคำถามชาวเน็ตด้วยเหมือนกันนะคะแฟนคลับหลังจากที่มีหลายคนนะคะได้ดราม่าเรื่องที่เบสออกตัวแรงอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันค่ะ
แบบสวง ปกป้องน้อง เบสหน่อยสงสารนาง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดยังขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ คำถามแรกคือเกิดอะไรขึ้นฮะ เพราะเมื่อเช้านี้ก็คุยกับปกติอยู่ เป็นยังกัน อ๋อ เอฟ ซี ดราม่านางบอก ว่านางออกตัวแรง ออกตัวแรงยังไงเขาว่ายังไง มูเจ้าพากัน มูเจ้าพากัน หนึ่งมีความคาดหวังในเรื่องอะไรก่อนครับเรื่อง เราก็เป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกันเสมอ ดาเมจอาจจะแบบดูเป็นคู่จิ้น อันนี้ก็ยอมรับว่าเราก็มีความน่ารักซึ่งกันต่อกัน มูชีวิตกันบอกกัน support กัน แต่อย่าถึงขั้นต้องแบบกดดันกันแบบว่าหมายความว่า ต้องไปว่าอย่าไปว่าเบสอย่าไปว่าบิ๊ก คือ อันดับแรกก่อน ต้องดูจากพื้นฐานความเป็นจริงก่อนว่าถ้าเป็นมูกัน เรื่องอนาคตเป็นยังกระเดียวแต่ว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันจริงๆครับเป็นเพื่อนกันจริงที่บอกกันได้ทุกเรื่องสัพเพเหระก็ชัดเจน ชัดเจนเราเสิร์ฟความน่ารักเราเสิร์ฟอยู่แล้วไปเจอกันไปพ้อกันเนี่ยเขาก็เสิร์ฟความน่ารัก อืม เขาไม่ได้เสิร์ฟความน่าสร้าง เราเสิร์ฟจรรโลงใจเราเสิร์ฟ เราเสิร์ฟความ ดูแล้ว เจริญหูเจริญตา อืม ไม่มีใครออกไม่มีใครออกตัวแรงอะไรเพราะอยู่ในอยู่ในโอวาทของ เวลามางานแม่ก็มาด้วย อืม แล้วเวลามางานก็เวลามางานก็มาด้วย นั่งหูจัก คอยเราเรื่องส่วนตัวใครไอ้นั่งฟังเนี่ยแทบทุกเรื่องนั่นนี่นู่นนี่นั่นคุยกันตลอด แต่ว่า ออกตัวแรงนี่คือไม่ไม่น่าจะใช่แต่ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี เขาอาจจะแบบว่า เอฟ ซี เขาอาจจะแบบว่า เอออย่าออกตัวแรงอาจจะมีคนไม่ชอบผมเนาะไม่ได้เชียร์ผมอะไรเงี้ยก็บอกได้ว่าเห็นมาเชียร์ก็บอกได้ว่าเห็นมาเชียร์ ควายน่ะเป็น ควายน่ะพี่น้องไปได้ครับทุกคนอยู่แล้วคุยกันได้กับทุกคนอยู่แล้ว แต่ ถ้าอาจจะมีคนแบบไม่เชียร์แบบไม่อย่าไปอันนี้กันนะอย่าไปนั้นกันนะสินะ ครับดราม่าอันนึงว่า เดี๋ยวนี้สนใจแต่ผู้สาวพะเนาะ เป้าไปทั่วทิศทั่วแดนลูกไม่สนใจ พอเรา พอเรา เขาเรียกว่าอะไรพอเราแบบว่า สนใจลูกก็ว่าเราก่อกระแสลูก พอเราโพสต์เรื่องลูกก็ว่าเราโหนลูกเอาคอนเทนต์พอเราไม่พูดถึงเลย ก็ว่าไม่พูดถึงเลยก็ว่าค่อยไปสนใจแต่เรื่องอื่น อืม